ใช่
หลายใจนะเรานี่
ใช่
อืมยิกยิกยิก มียิกยิกยิกใส่ด้วยหาชุดลายไฟมา เบเบ้
อีกโซ อีกโซทาเมระ
บาบาบุย
บาบาบุย
แปลว่าอะไรวะ
โอ้ไม่รู้เหมือนกันนะผมเห็นในช่องไอ้ผมเห็นในไอ้นั้นอะใน TikTok เห็นเยอะเลย ลงไหนพี่
บาบาบุย
โอเค
ไปรถ
บาบาบุย ตรงนี้ไม่มีคนลงจริงว่ะพี่ดีเลยดีเลย ดีงามมากเราผมเอาบ้านหลังนี้ เจอปืนไหมเจอปืนไหมพี่เจอปืนไหม
มันไม่เข้าบ้านเลยใจเย็น
เจอเจอเป๋าสาม
ใช่ละ
โอเค ในเกาะมาแล้วโอ้เยี่ยบาบาบุยพี่ยามพยาบาลที่พี่อยากเล่น
เราจะพี่อยากได้
เออมาแล้วพี่จ้าชุดพยาบาลที่พี่อยากได้ พยาบาลที่พี่อยากใส่
มันคือ
พยาบาลยูมิสุมิชิ
ใช่ เสียงอะไรวะ
ไม่ได้ เสียงไอ้รถรถไอ้อะไรวะ
รถรถ อ๋อรถตัวแซวตัวเอง
ปิดประตูเสียงจก
พี่พี่เจอคน เออเออเออไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่พี่พี่ตรงไหนตรงไหนติ๊ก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 
อยู่หน้าพี่อยู่หน้าพี่
กำลังไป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  ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
ไหน
โอ้แม่งเออดีด
อยู่ไหนพี่ติ๊กบอกพี่ได้ไหม
อยู่นั่นน่ะบ้านนั่นน่ะบ้านนั่นน่ะผมผมกลัวระเบิดไปผมกลัวระเบิดไปแล้วมั้ง
นี่เหรอ
ใช่
โอ้โหระเบิดฟรี
อุ้ย
เจ็บด้วยแหละ
เบนไม่ตายได้ไงเนี่ย
นู่นมาดุ
โอ้เมื่อกี้ผมกดยิงไม่ยิงให้กู เชี่ย
กดตัวนึงแป๊บนึง มันเก็บตัวเดียวใช่ไหม
ตายแล้ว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 
มันตัวเดียวใช่ปะ มันมีกระเป๋าไหมมันนะ
มันไม่มีกระเป๋าอะไรเลยพี่
ไหนวะไม่เห็นมีขึ้นเลย
เอ้า มันอยู่ในบ้านน่ะหาหาดูพี่เพราะว่าผมติ๊กไอ้นัทแล้วไง
ไปฟาร์มในท่าเรือกันพี่ยังไม่ได้ไปเลย
ได้ ผมเล่นปืนบวกนะ
อืม
ผมเล่นปืนบวก
พูดอะไรวะ
แบบปืนบวกอะไม่ใช่สไนอะ
อ๋อคุณบวกสิ
ชาร์จแล้วพี่
ใช่เลย เฮ้ย พี่พี่พี่มีเครื่อง อ๋อเครื่องที่มันกันวง เพิ่งรู้
เครื่องอะไรอะ
กระเป๋าที่มันเป็นเหมือน วิทยุอ่ะ จู้
บาบาบุย
มาโบย
Baba Booey.
เฮ้ยมันดีอ่ะมันกันวง
เฮ้ยเจอเจอคนว่ะวิ่งอยู่เห็นไหมตรงถนนอะเห็นไหมเห็นไหม
ฮะ
เจอคนที่วิ่งอยู่
ตอนนี้ ไป เออเออล่วงนี่เอาห่างเลย มันไม่ชาร์จคืนว่ะตกคือมันโดนกินกินไปเลย
เจอ snipe ว่ะพี่ผมเล่น snipe แล้วพี่
นี่แหละ
ใช่
หลายใจเนี่ยเรานี่
ใช่หลายใจกับปืนอย่างเดียว
อืม
แต่หัวใจยังมีแค่เธอคนเดียวอ้วนแล้วไป
คนแหละ
มา
คำคม
โอ้ตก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 เหี้ย พี่พี่พี่มันมันมันน่าจะเห็นผมแล้วมั้ง
ฮะ
ว้าว
เฮ้ยสไนด์สไนจากไหนวะ โอ้มีที่นึงมันมันคงมาแอบอยู่ที่นึงอยู่มั้ง ไหนวะ
ตรงนั้นอะ อุ้ยเชี่ย
เดี๋ยวละ
อุ้ยน็อกน็อกน็อกผมน็อกผมน็อกผมน็อก ผมน็อกผมน็อกผมน็อก
อยู่เฉยไว้
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เออเอาแล้วปาไปอะไรเนี่ย โอ้ตาย ตาย ตาย
พี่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 มันไปแล้ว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 พี่พี่พี่
ตาย ทำอะไรเนี่ย
<laughs>